สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวแรกในค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้เราจะทำรีวิวกันทั้งหมด สาม คลิปวิดีโอนะครับ ผมเตรียมของไว้แล้ว ก็เป็นรีวิวเก็บรายละเอียดของปืน Double Bell นะครับ เอ็ม โฟร์ นะครับทรง เอ็ม โฟร์ เมื่อวานเราทำไป ห้า คลิปวิดีโอนะครับ ก็เป็นรีวิวทดสอบขนาดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ความเร็วกระสุนตามที่เราเคยทำกันแบบทุกทีนะครับ มา ตอนนี้ ช่างยนต์เอามาวางสองตัวนะครับ วางสองตัวพร้อมกันก็เพราะว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันแต่มีสองสี เอางี้ก็แล้วกันเนาะ ก็เลย ทำเป็นคลิปวิดีโอเดียวกันก็แล้วกันเนาะ จะได้เห็นข้อเปรียบเทียบกันนะครับ รหัสรุ่นตอนนี้คือ ศูนย์เจ็ดเก้า นะครับ Double Bell ศูนย์เจ็ดเก้า กับ ศูนย์เจ็ดเก้า เอส นะครับ ถ้าตัว S เนี่ย มันจะเป็นตัวสีสีทรายนะครับ ถ้าเป็นตัว ศูนย์เจ็ดเก้า ธรรมดาเนี่ย มันจะเป็นสีดำ โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นสีทรายนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย บาท ถ้าเป็นสีทรายนะครับ จะแพงกว่า สองร้อย แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ศูนย์เจ็ดเก้า ตัวสีดำจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท ปืนเป็น body โลหะนะครับ ปืนเป็น body โลหะ ขออนุญาตมาเปิดทางนี้ดีกว่า จริงๆแล้ววันนั้นเราเราได้ ทำรีวิวอัปเดตสินค้าไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นหน้าตามันในรีวิวนั้นนะครับ เรามาอัปเดตกันให้ชม แต่วันนั้นผมก็ให้ดูแค่นี้นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูนะครับ สีดำครับเดี๋ยวดูสีทรายตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรหัส ศูนย์เจ็ดเก้า เอส นะครับ S มาเรามาแกะกัน เรามาแกะดูกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาคัตเตอร์ก่อน กรรไกรกรรไกร
ไม่คม
ไม่คมใช่ไหม ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ แอดมินรู้เลยว่ากรรไกรอันนี้ไม่ค่อยคมนะครับ อ่ะได้อยู่นะครับยังตัดออกมาได้อยู่ ปึ๊บโอ้จากกล่องมาสวยแท้สีทรายนี่เนาะ แล้วแต่คนชอบสีนะครับ บางคนก็ชอบสีดำ ตัวนี้จะได้เป็นแม็ก เป็นแม็ก อ่า แม็กเหล็กนะครับ ขนาด สามร้อย นัด ในกล่องมีแค่นี้นะครับ มีปืนกับแม็กมาจากโรงงานแค่นั้น อ่ะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมอีกตัวให้ก่อนนะครับ ให้กล้องจับสีทรายไว้ก่อน สีดำ รีวิว ง่ายๆ สบายๆ กับทางร้าน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางนะครับ เรามาทำรีวิวกันแบบ ไม่มีการตัดต่อนะครับ เจออะไรก็ใส่กันมาสดๆ แบบนั้นเลยนะครับ โอเค นี่สีดำ อันนี้สีทรายเนาะ หน้าตาเพื่อนๆลองสังเกตดูมันเหมือนกัน อย่างที่บอกต้นคลิปนะมันเหมือนกัน ต่างกันแค่สีนะครับ สีของตัวปืน ฝั่งนี้อ่ะดูฝั่งนี้บ้างนะครับ โลโก้ก็จะเป็นโลโก้ของโค้นะครับ body body โลหะนะครับ โลโก้ก็จะเป็นโลโก้โค้ ตาม้านะครับ นี่ ตัว รางนะครับด้านหน้า ด้านหน้าก็จะมีรางติดอุปกรณ์เสริมมาให้นะครับหนึ่งชิ้นสองชิ้นแล้วก็ชิ้นที่สามจะอยู่ฝั่งนี้นะครับศูนย์ศูนย์หน้าเป็นศูนย์หน้าแบบพับได้นะครับทรงทรอยนะครับตรงปลอกลดแสง จะมีจุก safety สีแดงนี้มาให้นะครับ แบบนี้ปลอกลดแสงก็จะเป็นทรง เอ็ม โฟร์ นะครับชุดหน้าก็จะเป็นชุดหน้ากระจมประกับกลม ถ้าถามผมนะ เหมือนกับชุดหน้าของ Patriot อะ อารมณ์ประมาณชุดหน้าปืน Speedball กลมๆแบบนี้นะให้ความรู้สึกแบบทรงชุดหน้า Patriot แต่ตอนนี้มันเป็นทรง Tactical เนาะแล้วมันก็มีรางมาให้นะครับ อ่าฝั่งนี้มาดูตัวนี้กันบ้าง ส่วนหน้าก็จะเปิดขึ้นแบบนี้นะครับ โหมดการยิงโหมดการยิงก็จะมี safe นะครับปรับ semi แล้วก็ปรับ full auto นะครับสามอ่า โหมด select ในการปรับเนี่ยมีสามแบบนะครับ safe semi แล้วก็ auto นะครับตัวตัวนี้ก็คือตัวปลด โบหรือว่าปลดลูกเลื่อนนะครับกดเล่นได้หรือว่าใช้งานจริงได้เหมือนกับปืน อี เอ็น ซี นะครับวิธีการก็คือเราขึ้นคันล้าง นะครับขึ้นคันล้างแบบนี้ฝามันจะดีดออกนะครับเราจะเจอกับแผ่นคัดปอกหลอกอันเนี้ยนะครับพอเราดึงมามันค้างแบบนี้ใช่ไหมครับ เรามากดปุ่มตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะผมกดนะ เห็นไหมครับมันก็จะดีดกลับ เหมือนกันอีกทีนึงนะครับเนี่ยครับขึ้นคันล้างไว้กด มันก็จะดีดดีดกลับ ทำไมต้อง ขึ้นคันล้างแล้วก็มีระบบนี้ขึ้นมาเอ่อเมื่อก่อนมันไม่มีใช่ไหมครับปืน Golden Eagle จีนโกงเมื่อก่อนเวลาเราขึ้นคันล้างเนี่ยแผ่นตัวนี้มันก็จะดีดมันก็จะ มันก็จะไม่ค้างนะครับมันก็จะดีดกลับดังนั้นเราต้องดึงคันล้างค้างไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ถึงมาปรับ hop ได้แต่ตอนนี้มันก็มีระบบแบบนี้มาในหลายๆปืน ในหลายๆยี่ห้อเนาะอย่างเช่น จี เอ็น เอ่อ อี เอ็น ซี ก่อนนะครับ อี เอ็น ซี ก่อน จี เอ็น พี นะครับแล้วก็มา Double Bell อันนี้นะครับ Hop Up ปรับยังไง Hop Up เป็นเฟืองหมุนตรงนี้นะครับเราใช้ปลายเล็บหรือว่านิ้วมือเนี่ยหมุนหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะลูกเหินถ้าคลายเนี่ยลูกมุดนะครับอันนี้ก็ต้องไปยิงแล้วลองปรับดูเดี๋ยวเราไปทดสอบกันหลังร้านถ้าเกิดลูกมันมุดมันเหินยังไงเดี๋ยวผมปรับให้ดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับวิธีการ ดีดกลับก็กดปุ่มตัวนี้นะครับแล้วก็ปิดฝาปุ๊บกันฝุ่นไว้ ปุ่มปลดแม็กอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ปุ่มปลดแม็กอยู่ตรงนี้นะครับ เจ้าปุ่มนี้ เจ้าปุ่มนี้นะ ปุ่มดันลูกเลื่อนตัวนี้นะครับสำหรับปืนบีบีกันเนี่ยทำมาหลอกนะครับทำมาหลอก ก็เอาไว้กดเล่นได้แต่ใช้งานจริงอะไรไม่ได้นะครับถ้าเป็นปืนจริงก็เอาเป็นปุ่มช่วยดันลูกเลื่อนนะครับแล้วก็ตัวนี้ ท้ายเป็นท้ายแบบท้ายบิมนะฮะ เวลากดก็แบบนี้นะครับมีปรับได้ห้าระดับนะครับปรับได้ห้าระดับ ปรับ ระยะของไหล่นะครับได้ห้าระดับ แบบนี้นะครับ มีหูช้างมาให้นะครับ หูช้างเหล็กนะมีปีกซ้ายกับขวา นะครับ เพื่อใส่สายสะพายนะครับ grip มอเตอร์เป็น grip มอเตอร์ ทรง เอ อาร์ สิบห้า นะครับทรง เอ็ม โฟร์ จริงๆตัว body ของปืนเนี่ยเขาก็มีรหัสรุ่นมานะครับ เอ็ม เค เอ่อ เค เอ็ม นะครับ เค เอ็ม ศูนย์ เจ็ด เก้า เอส อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นรหัสรุ่น ศูนย์ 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 หนึ่ง สอง อันนี้น่าจะผลิตเป็นกระบอกที่ สิบสอง ของโรงงาน Double Bell นะครับ ต้องบอกก่อนว่า Double Bell พึ่งนะครับก้าวขยับขึ้นมาทำปืนยาวไฟฟ้านะครับ เมื่อวานปล่อยไป ห้า คลิป วันนี้ปล่อยอีก สาม คลิปวิดีโอนะครับ ก็จะทำปืนไฟฟ้าในรูปแบบหน้าตา ทันสมัยน่ารักน่ารักออกมาเรื่อยๆนะครับ ภายใน gearbox ของปืนตัวนี้นะครับ ภายใน gearbox ของปืนตัวนี้นะ ที่ที่แกะทำมาเมื่อวานผมแชร์ลงทางหน้าแฟนเพจ Facebook นะครับข้างในนะครับเหมือนกับจอห์นวิกเลย เป็นเกียร์เวอร์ชันสอง bush เจ็ดมิลนะครับ หัวแบริ่งอลูมิเนียมนะครับท้ายแบริ่งแล้วก็ตัวลูกสูบฟันเหล็กหัว air nozzle เป็นอลูมิเนียมนะครับสีแดงด้วยนะ แล้วก็สปริงเนี่ย เราคาดว่าเป็นเบอร์ร้อยสิบนะครับ เพราะว่าแกะกล่องมาก็สี่ร้อยบวกทุกตัว นะครับ บูทบูทเหล็กแล้วมอเตอร์ถือว่าใช้ได้นะครับ เกียร์เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับ อี แอนด์ ซี ก็เทียบกับเกียร์ Gen สามนะครับเกียร์บล็อกนะเกียร์ Gen สามได้เลยนะครับ เพราะว่าหัวอลูมิเนียม หัว air nozzle หัวกระบอกลมเป็นอลูมิเนียมหมดแล้วนะครับเรือน hop ก็เป็น Powin เหมือนกับ อี แอนด์ ซี แล้วอะไหล่ภายใน gearbox ตัวนี้ใช้ได้กับ ปืน เอ็ม โฟร์ ทุกรุ่นทั่วไปได้หมดนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนัก นะครับ ก่อนไปผมฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูรีวิวนี้วันนี้นะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับ ทางนี้ตอนนี้ทางร้านได้เปลี่ยน Facebook Page นะครับ แฟนเพจ Facebook เป็น ช่างยนต์ บี บี เอ็ม โฟร์ นะครับ ช่างยนต์ บี บี เอ็ม โฟร์ ก็คือชื่อนี้เลยนะครับ ชื่อเดิมที่ชื่อ Facebook เดิมที่ชื่อว่าร้าน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางนั้นถูกปิดไปนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเปิดซ้ำเป็นชื่อเดิมได้ ดังนั้นเราก็เลยเปิด เพจใหม่นะครับ ช่างยนต์ บี บี เอ็ม โฟร์ ฝากเข้าไปกด ถูกใจนะครับ กดติดตามนะครับ กดติดตามไว้นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆกดติดตามกดติดดาวเนี่ยเวลาผมโพสต์รูปปืนสวยๆเพื่อนๆก็จะเห็นก่อนใครนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยน Facebook ใหม่แล้วนะครับ เข้าไปที่ Facebook นะครับ พิมพ์ภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ ช่างยนต์ เอ็ม โฟร์ บี บี นะครับ แล้วก็ ช่องทางการติดต่อของพวกเราก็ได้ทั้ง Facebook แล้วก็ได้ทั้ง Line Official นะครับ Line Official จะใส่ใส่แอดก่อนนะ อย่าลืมใส่แอดนะครับ แอด เอ็ม โฟร์ บี บี Gun Shop พิมพ์ภาษาอังกฤษตามนี้เลยนะครับ ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ แอด เอ็ม โฟร์ บี บี Gun Shop ก็พอเพิ่มเพื่อนใน Line เข้ามาแล้วก็สามารถทักข้อความมาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ หรือว่าจะใครที่สะดวกทาง Facebook ก็ช่างยนต์ เอ็ม โฟร์ บี บี กดถูกใจแล้วส่งข้อความมาพูดคุยกับพวกเรา หรือวิธีการที่ง่ายที่สุดสำหรับปืนเจ้าสองตัวนี้ ถ้าเกิดใครอยากเป็นเจ้าของนะครับ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นนะครับ แล้ววิธีการที่มันแสดงขึ้นมาตรงหน้าจอตรงตอนแตะชื่อคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะมี ลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏเนี่ยสามารถแตะ ลิงก์ คิว อาร์ Code มาทาง Facebook แล้วก็ทาง ไลน์ ได้ทั้งคู่เลยนะครับ อุปกรณ์พร้อมเล่นของเจ้าสองตัวนี้มาเกือบลืมเลย ตัวปืนอย่างที่รู้นะครับสรรพคุณบอกไปแล้วทั้งหมดนะ มาแค่ปืนกับแมกกาซีน ดังนั้น แบตเตอรี่นะครับ อันนี้เราก็จะจัดไว้ให้นะครับ ใส่แกนพันท้ายนะครับ สิบห้า ซี พันร้อย อ่ะ แล้วก็ตัวชาร์จเป็นตัวชาร์จ บี สาม Balance Cell นะครับ นี่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือต้องซื้อเพิ่มนะครับ ตัว สี่ร้อย แบตเตอรี่ตัว หกร้อยห้าสิบ ชุดแบตก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพัน อ่า เราคิด หนึ่งพัน เดียวนะครับ คิดพันเดียว แล้วก็ลูกกระสุนหนึ่งถุง สองร้อยห้าสิบ บาท อันเนี้ย หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้นไอ้ต้องซื้อเพิ่ม ค่าขนส่งเคอรี่ประมาณ สามร้อยสามสิบ เราจะคิดแค่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เอาง่ายๆว่า เซตนี้รวมค่าจัดส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตัวปืนสี สีทราย หกพันหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นสีดำ ห้าพันเก้า นะครับ ก็บวกเข้าไปกับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเป็นตัว สีทราย หกพันหนึ่ง นะครับ บวก หนึ่งพันห้าร้อย ก็เป็น เจ็ดพันสองร้อย นะครับ เจ็ดพันสองร้อย ถ้าเป็นตัว สีดำก็จะจบอยู่ที่ เจ็ดพัน ชุดพร้อมเล่นนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งข้อความมาทาง inbox คุยกับพวกเราได้นะครับ อ่ะ เรามาดูน้ำหนัก น้ำหนัก น้ำหนักกันบ้างนะครับ น้ำหนัก น้ำหนักตัวปืน Double Bell สองจุดหกแปดหก โอ้ เลขสวย หกแปดหก สองกิโลหกขีด สองกิโลเจ็ดขีดประมาณนี้นะครับ สองกิโลเจ็ดขีดประมาณนี้ วิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับ เอาสีดำไปยิงดีกว่าเนาะ นี่ครับ ขออนุญาตเอาขามาตั้งก่อน จะได้ให้เห็นง่ายๆนะครับ วิธีการใส่แบตเตอรี่ พันท้ายของตัวปืนเรากดแล้วเรายืดหดแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ แต่เวลาเราจะใส่แบตเตอรี่นะ ทำอย่างนี้นะ กดตรงนี้นะครับ เวลาเรา เวลาเรายืดหดเรากดตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดเราต้องการใส่แบตเตอรี่ แนะนำวิธีการก็คือกด ตรงข้ามนะครับ ดึงตรงข้ามลงมานะครับ ดึงนั่นตรงข้ามนี้นะ ดึงเสร็จปุ๊บ จับท้ายไว้ด้วยนะครับ ดึงแล้วก็สไลด์ออก สักครู่นะครับ อ่านี้ คือดึงอย่างเงี้ยครับ ดึงตรงจับตรงนี้นะ แล้วก็ดึงสลัก มันจะ มันจะออกงี้ เอาง่ายๆว่าจับให้ออกแรงนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงออกนี้ เราจะเจอกับแกนพันท้ายนะครับ แล้วก็สาย สำหรับเสียบแบตเตอรี่ พันท้ายเขาผ่าสำหรับให้จับสายดึงสายได้ง่ายนะครับ เหมือนกับ ปืนจากค่าย จี เอ็น พี ใส่แบตเตอรี่เข้าไปในแกนพันท้ายนะครับ แล้วก็ดันเข้าไป เพื่อนๆดันเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ ต่อแจ็ค ปลายสาย สายสีดำแดงนะครับ เก็บ ขั้วต่อทุกอย่างให้อยู่ในแกนพันท้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ กดเข้าไป แล้ว เอาพันท้ายเข้ามาเสียบเหมือนเดิมครับ เมื่อกี้เรา ตอนที่เราดึงออก เราดึงอย่างนี้ใช่ไหมครับ เวลาใส่ก็เหมือนกันครับ ดึง อ่ะ ดึงเสร็จปุ๊บ นะแป๊บนึงนะ หนึ่ง สอง ปุ๊บ นี่ครับ เข้ามาละ เรียบร้อยครับ ฟังเสียงนะครับ แบตน่าจะอ่อนนะฮะแกะกล่องจากแกะจากในกล่องใหม่เลยนะเมื่อกี้นะ ความยาวตัวปืนนะครับน้ำหนักรู้ไปแล้วนะสองกิโลความยาวตัวปืน ขออนุญาต พันท้ายเข้าสุดนะความยาวตัวปืนอยู่ที่ยี่สิบหกนิ้วหรือหกสิบหกเซนนะครับไม่ได้ยาวมากนะครับเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ อันนี้คือท้ายเข้าสุดนะครับถ้าท้ายดึงออกสุด นี่ครับนี่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับกระเป๋าที่ใส่ปืนก็ประมาณไซส์แปดสิบเซนได้นะครับปืนไม่ได้ยาวมาก ความสูงก็ประมาณไม่เกินฟุต ประมาณนี้ประมาณเก้านิ้วนะครับประมาณนี้ ชุดหน้าเป็นชุดหน้าขนาด เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ เอ่อสิบเก้า สิบเก้าเซนประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าเป็นนิ้วเนี่ยประมาณเจ็ดนิ้วไม่ใช่ประมาณเจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับท่อใน ท่อในถ้าเกิดให้เราใส่ท่อรีด น่าจะเป็นไซส์นะแป๊บนึงนะครับ น่าจะเป็นไซส์เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ สอง สองร้อยสองแปดห้าเนี่ยได้ครับตัวสั้นสุดของ military มีอยู่ ก็อยู่ตรงปลอกลดแสงพอดีนะครับใส่ท่อรีดได้แต่งได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลอง เอ่อฟังเสียงดูนะครับ อ่ายิงทดสอบดูแป๊บหนึ่งนะผมขออนุญาต เอ่อแบตเตอรี่มันเสียงไฟมันอ่อนมาก ผมแกะออกจากกล่องใหม่มาเลยนะครับ เราเกรงว่ามันไม่ได้ชาร์จแบตก้อนนี้น่าจะชาร์จแล้ว ขออนุญาตเปลี่ยนแบตนะเนี่ยฟังจากเสียงมันถ้าเสียงอ่อนจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะเวลาเล่นอ่ะ เนี่ย เสียงมันอ่อนมาก เดี๋ยวเอาไปชาร์จชาร์จไว้เลยนะครับวิธีการชาร์จแบตนะไหนๆก็มาละบอกเลย นี่นะครับดึงเสียบแจ็คเครื่องชาร์จมาก่อน แล้วก็เราก็มาเสียบที่ปลั๊กนะครับไฟจะขึ้นแบบนี้นะเพื่อนๆนะสีเขียวแบบนี้นะครับในกรณีที่ แบตเต็มไฟก็จะขึ้นสีเขียวเรียงกันสามเม็ดแบบนี้นะครับแต่เวลาชาร์จชาร์จขั้วตรงนี้นะครับเสียบเข้ามา จึ๊บนี่ครับ ไฟสีแดงจะปรากฏขึ้นไม่เกินชั่วโมงเต็มนะครับไม่เกินชั่วโมงนี่แบตเต็ม เวลาชาร์จแบตก็ควรตั้งนาฬิกาปลุกไว้ด้วยนะครับไม่ควรให้มัน เกินไม่ไม่ควรให้เกินสองชั่วโมงนะครับประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งก็แวะมาดูมันนิดนึง นะครับเพราะว่า มันมีในเรื่องของความร้อนในเรื่องของ การอัดไฟเข้ามาเนี่ยนะครับเรากลัวในเรื่องของแบตมันจะบวมนะครับถ้าเกิดชาร์จนานเกินไปวิธีการก็ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็เต็มแล้วเพื่อนๆก็มาสังเกตดูเอานะครับถ้ามันเต็มเป็นเขียวสามเม็ดแบบเมื่อกี้ให้เอาออกนะครับแบตเตอรี่ข้อควรระวังมีอย่างเดียวห้ามให้ไฟหมดห้ามให้ไฟอ่อน นะครับ ถ้ามันหมดยิงจนหมดเสร็จปุ๊บแล้วเอาปืนวางไว้ใส่กระเป๋าลืมนะครับเข้าเซฟลืมอาทิตย์หน้ากลับมาใช้อีกทีแบตจะบวมเลยนะครับก็คือแบตเสียนะครับ แบตเตอรี่พวกนี้อายุการใช้งานอยู่ประมาณสองปีนะครับ จากที่เคยมีใช้กันอยู่เนี่ยครับ ผมก็ใช้อยู่หลายๆก้อน พวกนี้ใช้ที่ร้านอยู่นะครับ นานอยู่นะครับ ยาวนานอยู่ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ปล่อยตัวนี้ชาร์จไว้ก่อนเนาะ เรามาเอาตัวนี้ที่ชาร์จไว้แล้ว อันนี้ช่างแบงค์เขาชาร์จไว้นะครับ เมื่อกี้ผม แฮปเข้ามา ปืนทุกยี่ห้อนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ย ควรควรดูดีๆนะฮะ ฟังเสียงน้อยอีกทีนึง นี่รอแลดูมีไฟนิดนึง มา แมกกาซีนนะครับ เปิดตรงนี้ เทลูกลง เทลูกลงที่แมกกาซีนนะครับ ลูกกระสุนที่ใช้ทดสอบตอนนี้เป็นลูกขนาด หก มิลนะครับ แล้วก็ น้ำหนักจะเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมนะครับ หนึ่งถุงจะมี สี่พัน นัดนะครับ ถ้าเกิดเอาชุดพร้อมเล่นเราก็จะจัดให้ หนึ่ง ถุงนะครับ วิธีการเล่นก็พอใส่ลูกเข้ามาเสร็จปุ๊บก็ปั่นตรงนี้นะครับ ปั่นตูด ลูกก็จะขึ้นตรงนี้ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นลานขดลวด เวลาเราปั่นเนี่ยขดลวดมันจะขยายตัวออก เวลาเรายิงมันก็จะหดตัวเข้านะครับ พอขดลวดหดตัวเข้าอย่างเงี้ย มันก็จะปั่นตักลูกให้เราขึ้นหลอดกระสุน ความเร็วกระสุนหน้าสั้นนี้จะเท่าไหร่ ผมคาดว่าน่าจะสัก สี่ร้อย นะ คาดไว้นะครับ ประมาณนี้จริงๆ สามเก้าสาม อันนี้ขนาดท่อสั้นนะครับ เกือบ สี่ร้อย อ่ะ สามเก้าสาม ครั้งที่สอง ออโต้นะครับ เรท สิบห้า สิบหก บอลนะ ประมาณนี้นะครับ แป๊บหนึ่งลูกขึ้นมันขาดขาดขออนุญาตปั่นอีกนิดนึงนะครับ มา สามร้อยเก้าสิบ เรท สิบหก บอลนะครับ ประมาณนี้ ป่ะ เราไปดูกลุ่มกระสุนกันครับ ตอนนี้ช่างแบงค์เปลี่ยนถ่านไฟฉายให้แล้วนะครับ สว่างขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เอาไปชาร์จให้นะครับ นี่นี่เวลาเราปั่นแล้วลายมันเต็มเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าได้ยินเสียงนี้เกิดขึ้นคือลายมันเต็มแล้วนะครับ ระยะ สี่สิบ เมตรนะครับ ทดสอบ สังเกตดีๆว่าลูกกระสุนมันเหินขึ้นอย่างนี้นะครับ เพราะเมื่อกี้ตอนที่เรารีวิวแล้วนี่ไปกดมันเยอะไป ให้คลายนะครับ ทวนเข็มนะครับ คลายไป คลายฮอป มาครับ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ ตรงแล้ว ฟูลออโต้นะครับ หนึ่ง สอง อ่ะหมดแล้ว แม็กแม็กในแมกกาซีนเกือบหมดแล้วนะครับ ปั่นอีกนิดนึงนะครับ น่าจะได้อีกสักชุดหนึ่ง ถือว่าตรงดีนะ สี่สิบ เมตร กลุ่มกระสุนก็ไป เป็นกระจุกอยู่นะครับ แต่ปลายอาจจะดูแตกๆนิดนึงนะครับ จากในรีวิวคือเป็นท่อเดิมจากโรงงานเนาะ หมดแล้วนะครับ ลานดีดด้วย เหลือในแมกกาซีนสักนิดสักนิดนึง เหลือเม็ดเดียวหลุดออกมานะครับ รหัส ศูนย์เจ็ดเก้า สีดำนะครับ ถ้าเป็น ศูนย์เจ็ดเก้า เอส จะเป็นสีทราย รุ่นเดียวกันแต่มีรหัส S มาต่อท้ายนะครับ ถ้าเป็นตัวสีทราย ฝากไว้อีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับตัว Double Bell เอ็ม โฟร์ ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ ก็จะทยอยทำรีวิวให้ ทุกๆวันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ